สวัสดีครับจำกันได้ไหมครับเสื้อตัวนี้นะครับก็คือต่อเนื่องจากเมื่อวานก็คือวันเดียวกันนั่นแหละ <laughs> ผมกินอันนี้ไปหมาดๆนะครับก็ถ่ายต่อเลยนะครับเพราะว่า มันก็คือเลอีกอันหนึ่งนะครับผม แทน กลิ่นแจ่วฮ้อนเหรอ หม้อไฟ กลิ่นแจ่วฮ้อนหม้อไฟนะครับเป็นกลิ่นนะครับไม่ใช่รสนะครับอันนี้ รสมะนาวนะครับอันนี้มัน กลิ่นนะครับผม ไม่ให้เสียเวลานะครับเรามาแกะ กินกันเลยดีกว่านะครับผม มัน ผมยังไม่รู้เลยไอตัวเนี้ย ไม่เคยกิน <laughs> น่าจะไม่เคยกินนะไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็แผ่นเรียบนะครับไม่หยักนะครับเดี๋ยวเราลองกินเลย รู้แล้ว ได้รสชาติอยู่ ได้รสชาติอยู่ครับ อร่อยครับก็โอเคอยู่ ผมว่า <coughs> เลเขาถนัด รสไทยๆนะ เมื่อเทียบกับ ครั้งก่อนอะไรอ่ะ พิซซ่าฮัทใช่ไหม หรือว่าผมชอบ แผ่นเรียบก็ไม่รู้นะ ออยอ <laughs> หน้าแม่งหวานมาก ถ้าอย่างนี้ทำรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นได้นะผมว่านะมันใกล้เคียงกันเลยรสชาติ 4แผ่นรวมกัน <laughs> กินแล้วนะครับ กินไปกินมาเหมือน รสชาติเหมือนแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเลยครับ <coughs> แต่ ตอนนี้ ขาดเหมือนกันครับความเผ็ดนะครับน้อยไปผมว่านะ น้อยไป โอ้หิวน้ำ <laughs> โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวให้เลือก ระหว่าง2อันนี้ให้เลือกอันไหนนะครับ drum roll drum roll จึง แตนแต่แตน ความ เขาเรียกอะไรนะถ้ารสนะครับที่เขาระบุไว้นะครับอันนี้มันกลิ่นนะแต่โอเคอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะแต่ ได้รสมะนาว ได้รสมะนาว นะครับแต่อีกละ <laughs> เฮียชอบแต่เยอะจัง <laughs> แต่ว่านะครับ สู้รสเกลือไม่ได้ว่ะผมชอบรสเกลือมากที่สุดหรอมั้ง ยังไม่มีอะไรมา แซงนะครับรสเกลือของผม <laughs> ไม่ใช่รสเกลือของผมเนี่ย รสเกลือของเลนะครับผม โอเค ก็ วันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอเสริมนิดนึงก็คือ ปกติเนี่ย ผมจะ ไปเซเว่นเนี่ยผมจะซื้ออะไรเดิมๆซ้ำๆนะครับไม่ได้ดูแบบว่าเฮ้ยมีอะไรใหม่ๆออกมาอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้น้องๆที่ดูอยู่นะครับถ้าใคร มีอะไรแนะนำนะครับเซเว่นเฮียผมชอบกินอันนี้ว่ะ เฮียลองกินดู อะไรอย่างนี้นะครับถ้ามีนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมจะได้อยากลองอะไรใหม่ๆนะครับคือไม่จำเป็นต้องออกมาใหม่ก็ได้นะครับคือมันมีอยู่แล้วแต่ น้องๆอาจจะชอบ ผมชอบอันนี้ผมชอบกินอันนี้ฉันชอบกินอันนี้ เนี่ยอยากแนะนำ ให้กินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเขียนมาดูได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ โอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ นะครับผม ก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมยกนิ้วนะครับแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ติดตามช่องหมูทดลองก็ช่วยกดติดตามช่องหมูทดลองด้วยครับ วันนี้ลาไปเพียง เท่านี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ก่อนที่จะไปผมอยากผสม อยากลองแบบผสมไหนๆก็มี2อันแล้วนะครับผสมครับคราวที่แล้วเสียดายเนาะ พิซซ่าไม่ได้ผสมนะครับ ก็คือ เอาอันนี้มาแผ่นหนึ่ง อันนี้มาแผ่นหนึ่งนะครับวางไว้ก่อน อันนี้มันแผ่นหนึ่ง แผ่นเดียวสิครับ ทำไมมันติดมา2แผ่นครับ แผ่นหนึ่งนะครับรวมกัน มิกแล้วนะครับ2แผ่นรวมกัน <laughs> กินแล้วก็ลาไปเลยละกันนะครับผม ไม่รีวิวนะไอ้2แผ่นนี้รวมกันแล้วมันอร่อยไม่อร่อยไม่บอกนะครับ ลาไปเลยนะครับผมโอเค ลองแล้วนะครับ
Get up! Get up! Get up!